โอ้โห อืมองค์ท้ายสุดจะไหวไหมเนี่ย
ราม
ยอดู
ราม
โอ้โหทำไมต่ำจังหลวงพี่ ดู
ราม
อ๋อ
ครับ
ศรีวิกา
ค่ะท่านพี่
ไปดูสิเสียงอะไรดังหน้าบ้านใช่แขกเราหรือเปล่าถ้าใช่แขกเราก็เชิญเขาเข้ามาถ้าไม่ใช่แขกเราก็ไล่เขาไปเร็วๆเข้า
โอ๊ย โอ้ ฉันอีกแล้วเหรอ
เร็วๆนี่ตัวเองผิดพลาดแล้วยังจะมาบ่นอะไรอีก
โอ้โหท่านพี่อะ ค่ะค่ะ
เร็วๆเปิดประตูไป
รู้แล้วนะ
โอ้โห บ้านนี้น่าเข้าอ่ะ
สำรวมไหม
โอ้โห พระโชคดีจังเลยเอ่อนมัสการเจ้าค่ะหลวงพี่
เจริญพรจากคุณโยม
เอ่อว่าแต่ว่าหลวงพี่จะธุดงค์ไปไหนกันเหรอเจ้าคะ
อ๋ออาตมาจะ ไปชมพูทวีปไปตามหา
ไปชมพูทวีป
ใช่ ไปกับ ตัวเจ๋งแล้วก็งอคง
อันนู้นงอคงเหรอคะ
ใช่จ้ะคุณโยม จะซนๆหน่อย
โอ้
คนอื่นยืนแต่ว่าเข นั่งได้
อ๋อเจ้าค่ะเออถ้าหากว่า
ก็จริง
ไม่ติดขัดอะไร หลวงพี่พอจะมีเวลาว่างไหมเจ้าคะ
ไปไหนอะโยม
คือว่าดิฉันเนี่ยอยากจะนิมนต์ฉันหอเจ้าค่ะ
นิมนต์ฉันหอ
ใช่เจ้าค่ะ
หอใครละหอโยมไง
หลวงพี่ก็
ไม่เอา
หึ
ไม่เอา
อะไร
ไม่เอา
อะไรไม่เอา
ไม่เอาหอใหญ่
หอเขาก็ต้องใหญ่ดีบ้านเขาร่ำรวย
เอาไม่เอาอึดอัด
ก็หอตั้งใหญ่โตจะมาอึดอัดได้เลยหลวงตา
ไม่เอาใหญ่ไปไม่ชอบไม่ชอบ
หลวงพี่เจ้าคะ คนละหอกันแล้วเจ้าค่ะไม่ใช่แบบนั้นเจ้าค่ะ คือว่าดิฉันหมายถึงว่า จะนิมนต์มาร่วมให้มา
จะ
เป็นอะไรคะ หลวงพี่จะพูดอะไร
อืมอืม
อย่าพาหนูงงสิหนูก็กำลังนึกอยู่ คือว่าดิฉันเนี่ยอยากจะนิมนต์หลวงพี่มาให้ศีลให้พรเป็นงานมงคลงานแต่งของลูกชายเจ้าค่ะ
อ๋องานแต่ง
กับหลานสาว
อ๋อลูกชายกับหลานสาวแต่งงานกัน
ใช่เจ้าค่ะ
อาตมารับไว้ก็ได้จากคุณโยมแต่ว่าไอ้งานกระทันหันแบบนี้ไอ้เรื่องปัจจงปัจจัยว่าไง
โอ้ยเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลยเจ้าค่ะเดี๋ยวจัดการให้เรียบร้อยเลยเจ้าค่ะ
เจริญพรรับงานไว้เลย
เอิมมากันกี่องค์เจ้าคะหนึ่งสองสามสี่องค์นะเจ้าค่ะถ้าฉะนั้นเนี่ยขอเหมาเลยนะเจ้าค่ะพันห้าเจ้าค่ะ
สี่จ้ะ จ้ะ พันห้า
เจ้าค่ะ
พันห้า
ได้ไหมเจ้าค่ะ
จะแบ่งกันยังไงวะเนี่ย
เออถ้างั้นสองพันแล้วกันเจ้าค่ะ
เจริญพรไปดูไปดู ยูทูบ ตอนไหนมาเนี่ยโยม
นิมนต์เจ้าค่ะ
หลวงพี่
ฮะ
อย่าไปนี่โยมเขา ไม่เคยจัดงาน
อ๋อไม่เคยจ่ายงาน
ไป
เป็นไงบ้างฮะ
อ่าอันไหนอันไหนตรงไหนจ๊ะอาสนะ
เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่
ไปหลวงพี่
นี่มันพระได้แล้วเหรอ
ได้เรียบร้อยแล้วจ้ะ
ได้มากี่องค์แล้ว
เอ้า
นี่จ้ะ
หลวงพี่ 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 มาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวโยมข้างนอกขำตายแล้ว
ทำไมวันนี้หน้าแคบจังเลย
มานี่เร็วมานี่มานี่
นิมนต์ครับนิมนต์
พอดีว่าเขามาบวชเป็นพระ
โอ้
นิมนต์เจ้าค่ะ
ตอนเขาเป็นฆราวาสนะเขาเจ้าชู้
จริงเหรอครับ
แล้ว
อืม
ผัวเขาเจ้า
เมีย
เขาเจ้าชู้
อืม
เมีย
ค่อยๆค่อยๆนะครับระวังบันไดบ้านผมมันชันนิด
โอ้โห
เมียเขาจับได้เขาจับเผาไฟจากคุณโยม
นึง เผาทั้งเป็นเลยเหรอครับ
หน้า หน้าตาเป็น หูเหอไม่เหลือแล้ว
ถึงว่า หน้าเหมือนปรสิตเลยนะครับเนี่ย
แล้วห่มผ้า
อภิ
ค่อยขึ้นหลวงพี่ค่อยๆขึ้น
ซะตึงเลยครับ
เป็นพระใหม่จะนุ่งผ้าตึงไปหน่อย
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อีกขั้นหนึ่งขั้นหนึ่ง
อ่า
โอ้โห
ระวังครับระวังระวัง
เห็นเขามีหน้ามีตาอย่างนี้แต่เขามองไม่เห็นหรอกจากคุณโยม
เหรอครับ
จ้า หน้านี่ศัลยกรรมเอา
เอาจะขึ้นเลยครับ เฮ้ย
ว้าย
ใช่
พระ พระยืน
พระธุดงค์จ้ะ
แล้วอีกองค์อ่ะ
หันไปหามนเสกไอ้มนเสกชอบ นั่งลงสิเป็นพระประธานไง
ได้มาสี่องค์ไม่ใช่เหรอสีวิกา
เออหลวง
แล้วอีกองค์หนึ่งอยู่ไหนล่ะครับเนี่ย
เอ้า
หลวงปู่
หลวงตา
หลวงตาหลวงปู่หลวงยายขึ้นมา
ใครกันแน่หลวงพี่
เอาสักหลงหนึ่งก็ได้นะ
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
ขึ้นไม่ได้
รับหน่อย
มารับหน่อยเออหลวงพี่ไปรับหน่อยดิ
ไม่อยากเลย ไม่อยากด้วย
หลวงตา
หน้าตาให้มันยิ้มแย้มงานเข้าแล้ว
หลวงตาแก่แล้วเนอะเดินไม่ไหวน่ะ
ไม่อยากด้วย
หายแล้ว
ไม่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 ดูยังไม่ไหว
หลวงตาแกหลงหลงลืมลืมแล้วจ้า
ไม่เอา
เป็นแก่
ไม่เอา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  ไม่เอาไม่เอากลัวกลัวกลัวไม่เอา
ทำไมมาไวจัง
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
ๆไม่สึกไม่สึก
ทำไมไม่พาเขาไปรักษา
อืม
ไม่พาเขาไปรักษาให้หาย
รักษาหน้าเหรอ
อืม ไปดึงหน้าให้มันตึงหน่อย
ไอ้ห่า ทำเหมือนผีแม่ชี
ครบแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยว
โม
ฮะ
โม
เดี๋ยวค่อยสวดสิหลวงพี่
ไอ้โม
เดี๋ยวค่อยสวดหลวงตา
ไม่ได้ตัว โมโมโม
อ๋อนโม
โม
โอ้โหคิดถึงไหมนโมเขามีหลานเขามีหลาน
ลูกศิษย์
ลา
มาแล้วครับเจ้านโม โอ้โห
โอ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ใครก็ได้ช่วยทีครับ
อะไรอ่ะ
เอาแมวป่วยไปหาหมอหน่อยครับ
ไม่ใช่ ก็เล่นมุกก็เล่นมุกหลานหลานก็เล่นมุกก็ชอบมาก
โอ้โห
เขารักมากเขารักกันจัดเลยเนี่ยคู่เนี้ย
ตกใจ
เหรอ
โม
นโมเล่น
โมคือ
นโมเล่นมุกชอบก็ชอบมาก แล้วก็
หลวงตา ชุดนักเรียนผมไปไหนครับ
เออ เออ
นะ
ชื่ออะไรชื่ออะไรนะลูก
เอาชื่อนโมครับนะผมไม่ได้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 ไปบวชครับ
น้อง
เฮ้ย พูดทำไมเรา
ชุดนักเรียนผมหาย
โม
พระวัดเราเนี่ยยิ่งมี
ไปไหน
โม
น้อยๆ
ครับ
นั่งดีหน่อยลูกไข่ออกแล้ว
นี่ ให้ชินลูกพระไม่ได้ใส่กางเกงในนะลูกนะนั่งให้มันชิน
ชุดนักเรียนผมตากไว้หายไปไหนครับ
เฮ้ยเอาชุดนี้ไปก่อนพระวัดเรามันน้อยๆมึงไปบอกใครเขาเล่า ไม่ต้องไปบอกใครเขา
เมื่อกี้ปวดฉี่มากเลยครับ ไม่รู้จะไปฉี่ที่ไหนครับ
ฉี่ไว้ที่ไหนนะลูก
ฉี่ใส่แก้วไว้ครับ
เอาหลวงตา
เอาหลวงตามุกนี้ปกติต้องสำลักไม่ใช่เหรอครับ
แต่เขารักไงเขารักนโมลูก
อ๋อล้างน้ำโมเหรอ หลวงตาครับ ชุดนักเรียนผมมาที่ไหนครับ
รู้ไหม รู้
เป็นนี่เป็นเป็นพระไปก่อน เป็นพระเป็นเป็น
มีอะไรกันหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่มีอะไรจากคุณโยม
ไม่มีครับ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมอนุญาตอาราธนาศีลเลยแล้วกันนะครับ
ครับ หลวงตากลับวัดก่อน
ไปไหนเราอยู่ด้วยกัน
โมโม
เขารักเขารักของเขา เขารักกันมากเลยนโมกับหลวงตาเนี่ยเขาเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กๆเชื่อไหมหลวงพี่ทำหน้าเชื่อกูหน่อยสิ
ครับ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต
ครับนะ
ไอโมกูไม่ได้เรียกมึง
อ๋อเห็นน้ำโมก็ผมก็เลยครับครับ เรียกแล้วดังบอกไม่ได้เรียกนะโกหกครับเนี่ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
แหมเสียงดีจังนะอีดอก
นะ เว้นยาวจังเรา
โอ้ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มาอยู่มาอยู่สูงเข้ามายา ไม่หักขวางทางตีหัวพระ มาอยู่มาอยู่ สูงเข้ามาแยงพระมาเองเขาเรียก ว่าพระตากา
เอาพรไหมลง
ไปเถอะพี่
น้ำน้ำขิงสักแก้วไหมครับ
อ้าวต่อไปนี้ก็จะเป็นการอาราธนาพระปริตเพื่อให้พระสงฆ์ได้รับรู้ว่าฆราวาสพร้อมแล้วที่จะรับศีล
อ่าเราจะรับศีลแล้วจ้ะคุณโยม
ครับ
อิปฏิปฏิภายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพวินาสายาปาริตังพรุธมังคลัง อิปฏิปฏิภายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพวินาสายาปาริตังพุทธมังค ลัง อิปฏิปฏิภายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพวินาสายาปาริตังพุทธมังค ลัง
ยอมพอแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
กลัวอีปฏิปฏิ
เขาไม่ชอบเสียงดังจ้ะ
ไม่ชอบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามหนนะ ปานาปาโนห้ามไม่ให้ขาปูฆ่ากิ่งกาถ้าเจอปลาช่อนตัวเท่าขาให้จับเอามาต้มยำ
พราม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 
อาทินนาห้ามไม่ให้ลักทรัพย์ถ้าเจ้าของเขายังไม่รับจะพึงไปทำถ้าเจ้าของเขารับเงียบงำผ้าถุงดำจำนำได้
พราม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 
กาเมสุมิชาลูกเมียเขานาอย่าเข้าไปใกล้ถ้าผู้หญิงเขารักสมัครใจให้พากันไปเถิงบองเถิงบอง
พราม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 
มุสาห้ามไม่ให้โกหกจะตกนรกหัวตามร่องถ้าโกหกได้เงินทองก็ให้ปองโกหกไป
พราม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 
สุราแปลว่าเหล้าไม่มีเงินซื้อเข้านะกินไม่ได้ถ้ามีเงินซื้อดื้อเขาใส่แดกให้ลากพัง
พราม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 
ทุกติยันติยมเมียตะกี้ไปซื้อกะปิไม่ให้สตางค์
สาธุ
ตาติยามปีกัสมาสิลังวิโสทะเยมอน
สาธุ
นิมนต์พระชุดนี้ แถมการรำและการร้องอีกหนึ่งชุด
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้เจ้ากล้วยไม้เอ่ย แต่ก่อนนี้เคยเป็นกล้วยไม้ไพร ถึงจะเด็ดมาแซมผมชายได้ชมก็ชื่นใจ เด็ดทีทิ้งทีแตกกิ่งแตกไม้เออ เออชายไม้ชม
ฮะโอฮะโอลืมหูสิบลืมหูสิบฮะโอฮะโอลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบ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 โอ โอละนาย
เอาแล้วเฮ้ย
โอ้เต้นแบบอาจารย์ใหม่
ไอ้บานลูกป๊อกแต่ตะป๊อกพวกอีกีเป็นพวกอีกีแม่เป็นพวกอีกีป๊อกพวกอีกีได้กับอีกี โอ้ฮะป๊อกอีกี โอ้ฮะโออีกีหลอก
แต่มันไม่เล่นด้วยนะมันไม่ยิ้มเลย
ขอเสียงปรบมือให้กับวงดนตรีปี่พาทย์
เล่นดีอ่ะอาตมาชอบชอบ
ไม่ชมแดนเซอร์เลยเหรอ
หน้ามันแคบจัง
ไอ้ตรงนี้ตะปิ้งแบบ
ได้
อ่าหลวงตา
ฮะ
ปั้นปั้นหนึ่ง
เฮ้ย
ช่อง
ท่องอะไร
เนี่ย สวด สวดดิ
ไม่ได้
โอ้ยหลวงตาผมกลับวัดก่อนแล้ว
เฮ้ย ไปไหนแล้ว
ชุดนักเรียนผมหายไปไหน
ไม่รู้ ตรวจไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่เป็น
สวดไม่เป็น
ไม่ได้
ไม่ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่เอา
นิมนต์ท่านขึ้นสักเค
อะไร
เออ เอ๊ะ
สักเค
อะไร
ชุมนุมเทวดา
ประชุมเทวดา
อืม ชุมนุม ประชุมนำพนักงานบริษัท
พี่ ไม่ได้ ไม่ได้
ตื่นเช้า
ไม่ได้ไม่ได้เลย
น่าจะหลายชั่วโมงแล้วทีเนี้ย โอ้โห ยังไม่ทันอะไรเลยนอนขึ้นแล้วเหรอ
ทำไม่ได้
ต้องไม่ได้
ไม่ได้
เออจุมนุมเทวดา
ชุมนุมเทวดา
จุม
อืม
ได้ได้ พวกเราเรามาชุมนุมยังภูมิใจรักสมัครสมานเทวดา
ตบลูกตาแล้วเนอะ
ไม่ไง
หลงนะ
ไม่รู้อ่ะ
ขำอะไรอ่ะ
ยอม
ชอบนะโมก็รัก
เออ
โอ้รักอืมรักนะโม
หลวงตา ดึกแล้วกลับวัดเถอะ
ทำไมอ่ะ
ผมต้องต้มน้ำให้หลวงตากิน
เฮ้ย ดึกแล้วไม่ต้องต้มให้หลวงตาแล้วยาเยอะ
ไม่ใช่ต้มยาครับ
อะไรอ่ะ
ต้มมาม่าครับ
โอ้
หิวหิวหิว
เอาเอาเตรียมเตรียมรับพรจากคุณโยม
แล้วยังไง ทำอะไร
คอยแทนแมนอย่างเดียว
แทนแมน
ยัง
ฟังเขาก่อนสิ
หักกิ่งโพ แทนแมน เอามาทำพาย
แทนแมน
สิก็หาย
แทนแมน
เฮ้ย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  อะไรกันมาเนี่ย ซ้อมก็ซ้อมแล้ว แหลมมาไงคนนี้ หึ อย่าให้รู้นะกลับไปวัดเดี๋ยวจะตัดเงินเดือนให้ ไหนไหนไหนลอง
แทนแมน
แทนแมน แทนแมน
แทนแมน
เที่ยวหนึ่งให้มันพร้อมเพรียงไงนะโมมึง
ผมไม่ได้บวชครับ
เฮ้ยพูดทำไมเดี๋ยวเจ้าภาพรู้ พระจ่าพระพระวัดผม หักกิ่งโพ
นแม
โอ้
น
ยแม่งเอ้ย มึงตกใจมากใช่ไหม คิ้วตลดหมดแล้ว อีกเดียวดิ
แทนแมน
เอ็นแมน
แอนแมน
แอนแมน
นโม หนูคอยดูด้วยนะถ้าเกิดใครแหลมขึ้นมาบอกหลวงพี่นะ
ครับ เดี๋ยวผมจัดการให้เลยครับ
เองจัดการเลย
ครับ
หักกิ่งพอ มึงคนเดียว
ไปนั่งไกลๆไปมันเตะควบเลย เฮ้ย
หักกิ่งพอ
แอนแมน
เอามาทำพาย
แอนแมน
สิวก็หาย
แอนแมน
นี่เอาแม่ยายเข้ามาแทน
แอนแมน
หักกิ่งพอ
แอนแมน
เอามาทำพาย
แอนแมน
สิวก็หาย
แอนแมน
เอาแม่ยายเข้ามาแทน
แอนแมน
อายุวันโนสุขังพระรัง
พอได้จังหวะ
เฮ้ย
ช่วงนี้
พี่นิ้ว นิ้ว
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง